ครับเราออกเดินทางนะครับจากวัดวันยาวล่างครับ ช่วงนี้ก็5 โมงแล้วครับ5 โมงโดยรถชาตรี แหม งวดที่แล้ว หวยไอ้บนเวทีออก5005ไอ้นักร้องเก็บได้7,050 บาทแห่งเฮ้ยไม่เนี่ย เดี๋ยวก่อนเก็บภาพก่อนวันนี้ จะสวยจะหล่อกันตอนนี้แหละ แล้วสวัสดีพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แหมเจอกันอีกแล้ว ลูกทัวร์ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ลูกทัวร์
ยังไม่มีเวลาคุยกันเดี๋ยวก่อน จัดคนก่อน
<laughs>
ไปถามของใครงั้นอย่างนั้นนับดิมันมีกี่คน
ลูกทัวร์ลูกทัวร์โอเค รู้มุมรู้มุม รู้มุมกันรู้มุมกัน สวัสดีนะครับ เราพี่น้องกันนะฮะนักร้องนี่หนึ่งคนแล้ว
ไม่ใช่
เหรอ <laughs> ตรงนี้มีนักร้องกี่คนนะยกมือหน่อยครับนักร้องอ้าว โอ้นักร้อง
หนูเป็นแค่ตัวช่วย
สนุกดีเนาะ เดี๋ยวช่วยกันจะได้ แจกจ่ายเพลงให้ทั่วถึง
หาเลยพี่ เกือบจะปี ที่รอเช้าเย็น
ยางมันเบียดกันนะครับ ช่างก็จัดการ สูบเรียบร้อย
คุณสายบุกฉันเข็ดไปยังยานะนิดๆก็ว่า
เต่ามานี่สิ
นี่ทำไม เราจะอยู่ด้วยกันอยู่เรื่อยเลยเว้ย
เทส ไม่ได้ เธอถือกล้องไว้เฉยๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปยืนข้างหน้า
เอา
ตอนนี้ถ่ายแล้วนิ้วบัง
น้ำเดี๋
นิ้วเธอบัง
ยว ฝากหน่อย
เอาขวางนี้ขวางนี้เดี๋ยวผม เอาถือนี่นะอย่าบังนะ นะ ผมจะทำคลิปนิดนึง
ล่าทำตรงไหน
เนี่ยยืนตรงนั้นเนี่ยยืนตรงนั้นเนี่ย
ไม่เป็นเด้อ เออ
ยืน
โอ้เห็นชัดเลยพี่
เห็นชัดไหม
จ้ะ
เอาอันนี้เนาะบังนี่ไว้จะได้นิ่ง เราไปวัดอะไร กำลังจะทำ นะ
จ้า
รอสักครู่นะครับ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าไปวัดอะไร
วัดทุ่งขามเหนือ
วัดทุ่งขามเหนือ
ค่ะ
สวัสดีครับลูกทัวร์ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องสักหน่อย ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่หนองมนบางพระ ผมเป็น ลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่บางพระหนองมน
โอ้ยเขาห้องได้แบบนี้
<laughs> สวัสดีครับลูกทัวร์ทุกท่านครับโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนหลับกันสบายไหมฝันเห็นเลขกันบ้างไหมครับบอกกันบ้างนะ แต่ผมสังเกตดูว่ามีคนนอนน้ำยาใหญ่ด้วยนะ <laughs> ครับนะในช่วงเช้าวันนี้เนาะ จุดเป้าหมายที่เราจะไปก็คือวัดทุ่งขามเหนือนะครับตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับ <laughs> นะเดี๋ยวไปร่วมบุญกันนะครับแต่ในระหว่างทางนะที่เราจะไปนะครับเราก็แวะเที่ยว ตามจุดต่างๆนะเดี๋ยวโชเฟอร์นะคุณเสกนะครับจะนำพาเราไปนะครับจุดที่เราไม่เคยไป นะแล้วก็ มีไปจุดหนึ่งฮะเสียวเสียวนะฮะไปแล้วเห็นแล้วเสียวนะขึ้นไปเดินแล้วเสียว นะเดี๋ยวไปดูกันเนาะไปเที่ยวกันนะครับแล้วเราจะไปเที่ยวพัทยากันด้วยใช่ไหมคุณเสก
เสียวที่สุดคือผาหำหด
พัทยา <laughs> พัทยาน้อยนะครับโอ้โหนะฮะขอบคุณมากนะครับทุกท่านเนาะเอาขณะนี้รถเริ่มออกแล้วเรามาพักที่ปั๊มนี้นะครับมาล้างหน้าแปรงฟันดื่มน้ำปัสสาวะกันนะครับเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ วัด สิรินธรวรารามภูพร้าว อัศจรรย์ต้นไม้เรืองแสงแห่งอุบล วัดภูพร้าวนะครับ วันนี้
คราวแล้วเรามากันใช่ไหม
ใช่ แล้วเรามากัน
นะ ใช่
พี่น้องชาวจันทบุรีครับมาเยี่ยมชม วัดภูพร้าว นะวันนี้วันที่ 11นะครับ วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ครับ
เดี๋ยวนี่นางนี้เดี๋ยวก่อน
หนูทนไม่ไหวแล้วไปแล้ว เคยมาเข้าแล้วเคยเข้าน้ำก่อน
ไป ห้องน้ำ
เรา นะมาเที่ยววัดพร้าวนี้บวชเพิ่งบวชเพิ่งศึกเนี่ยวันนี้นะ เนี่ย บวชเพิ่งศึก ใช่ <laughs> นะวันนี้ชาว อำเภอขลุง นะแล้วก็ ชาว แสนตุ้งบางส่วนนะครับที่มาร่วม นมัสการหลวงพ่อ ที่วัดภูพร้าวนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะที่เดินทางร่วมบุญกันนะครับ วัดภูพร้าว เชิญฮะเชิญเคาะระฆังกันครับนี่ไม้อยู่นี่ครับไม้ครับเลย นี่ทองอยู่ตรงนี้ครับทองมีอยู่ตรงนี้ครับนี่ บูชาทองตรงนี้เลยครับ ครับ แล้วแต่จะเอากี่ทีแล้วอธิษฐาน จะให้เป็นอะไร ความเจ็บป่วย ครับ อยู่ที่ความเชื่อนะครับอันนี้ถ้าเราเชื่อแล้วอะไรก็ ดี ดีครับ อันนี้ภาพกิจกรรมนี้ผมจะลงใน YouTube ไว้นะ ก็คือพิมพ์เข้าไป ที่เรามาเที่ยวกันนะวันนี้ครับ เข้าไปดู
YouTube
YouTube ใน YouTube นะเคาะระฆังอะไรครับ เราจะเป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้เรามาวัดภูพร้าวนะครับ พี่น้องชาวจันทบุรี นะ
จันทบุรีตราดน้ำ
จังหวัดตราดนะครับ แถวอะไรนะที่มาแถวอะไรครับ เขาเรียกอะไร
หนูอยู่วังตะเคียนค่ะหนูมาคนเดียวหนูมา
วังตะเคียนแล้วส่วนอื่นนะครับ ส่วนอื่นเอาล่มไปหาม้าครับ
ไปหาม้า
ครับ <laughs> ม้าตกใจครับ ม้าตกใจเดี๋ยวผมวิ่งเลยเก็บฮะ ครับ ระวังฮะ อย่าไปใกล้ม้านะครับใกล้ม้าเดี๋ยวมันจะดีดเอา ม้าดีด สาวหมอลำล่มปิว ไปหาม้า
มาคนเดียว
<laughs> มาคนเดียว นี่คนนี้เสียงดีครับ เคาะระฆังแล้วจะเสียงดีขึ้นเยอะ
ดีไปพอเด้อ
ใช่
พี่ก็เสียงดีอยู่แล้วสุรพลมาเอง
ครับ สุรพลมาเองฮะ
พอดีพอดีของเสียง
ครับ
สุรพล ไหนของหนูอะ
อ้าวครับเห็นยายฉิมอยู่ตรงไหนครับยายฉิม <laughs> ครับพี่น้องนะฮะชาว
ยายฉิมยังไม่มาเลย
ยายฉิมยังไม่ มาแต่เจ๊เตี้ยใช่ไหม
แก้วปิ้งไก่ก็ยังไม่มา
มาแต่เจ๊เตี้ยใช่ไหม
จ้า แก้วปิ้งไก่
ไก่ ขอให้ลูกเรียน เก่งๆนะครับ เคาะไปเลยฮะไม่ต้องกลัวนั่นฮะไม่ต้องกลัวเจ็บฮะเคาะให้ดังกังวานยิ่งดี ไกลยิ่งหลายกิโลยิ่งดีครับ
แกมาปิดทองแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ปิดทอง
นิมิตลูกที่หนึ่งคือนิมิตที่ดีนิมิตหมายที่ดี
ครับนิมิตหนึ่ง นิมิตหมายที่ดี
ก่อนจะปิดก็อธิษฐานแล้วปิดลงไป
ครับ
เอาอะไรก็อธิษฐานเอา นั่นแหละ
ลูกนิมิตตรงนี้มี9ลูกนะครับ
ค่ะ
9ลูก
นั่นแหละ9ใบ
ครับ9ใบ คำอธิษฐานก็มีนะครับนี่คือ ก่อนปิดทองเราก็มองคำอธิษฐาน
ไปเยอะ
ตีเยอะๆยิ่งดีฮะ9ครั้งฮะเท่าลูกนิมิต ครับ กัง วานไปทั่ว อนุโมทนาบุญครับ
ตรงไหนที่ก็บนแล้วศักดิ์สิทธิ์นะ
อะไรครับ
บนแล้วศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
บนฮะตรงนี้ก็นั่นฮะตรงนี้แหละครับจุดนี้ก็คือ
มัน
ครับ
ผมโดนรถชนมากี่เดือนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตังค์เลย
โอ้ยังไม่ตังค์นึก
ประกันยังไม่จ่ายเลย
นึกเลยครับครับนั่นแหละฮะ ตรงไหนอาจจะสำเร็จเพราะว่าบุญบารมีของเรา จะมาจุดตรงไหนถ้าเราตั้งใจอธิษฐานแล้วนะครับก็ จะได้ตามประสงค์ นะ ครับวันนี้ลูกทัวร์นะครับจาก จันทบุรีและตราด แสนตุ้งนะครับได้มานมัสการ ที่ วัดภูพร้าว ครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต กัน ครับวันนี้เรามาวัดภูพร้าวกันนะครับ ลูกทัวร์ เตรียมขึ้นรถ ขายครับมีน้ำมีอะไรใครอยากทานน้ำ
ไป
ทาน
ไม่กลับมาเลย
หรือใครไม่ไปก็ฝากตังค์ไม่ได้ครับ
เป็นนักพานเลย แล้ว
ไปครับ
เจ้าซับมาแล้ว
ไปครับเชิญครับ
ลูกกา
เดี๋ยวให้คนแก่ลงก่อน <laughs>
แก่ต้องลง
คนหนุ่มละน้อยลงทีหลัง เนาะเนาะคุณเตี้ยเนาะ
ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบา
ครับเนี่ยมาละลายชับมาละลายชับ <laughs> มาแล้วไม่เสียตังค์เขาไม่มาอุดหนุนเขาก็นั่นดีครับเนาะ ใครอยากไปเดินตรงไปเลยนะครับตรงไปครับมานะครับ เดินไปสักพักหนึ่งฮะนี่ฮะจะมีสะพานนู่นฮะไปจุดตรงนู่นเลยนะครับ ไอ้เจ้ คนรูปเหรอ ไป เอาอะไรดีอ่ะ เอาน้ำ
เอาอะไรดีอะแบบนี้
กระเจี๊ยบดีกว่ากระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
มีเป็นแก้วนะคะ
เป็นแก้วเหรอ 20 บาท เชิญครับเชิญครับ นี่
ไม่หวานอ่ะเนี่ยเปรี้ยว
ทานดื่มเพื่อสุขภาพ
พอดีแล้ว
หมอลูแมงแมง
น้ำอ้อยหมอขวดค่ะ
น้องจ้าพี่รู้หมอรู้ให้เอามาให้ได้หมวกแล้วใช่ไหม
คนไหนที่เลี้ยงน้ำ คนไหนที่เลี้ยงน้ำอ้อยสดฉันละชีวิตจะดีดี เนี่ยถ้าเลี้ยงน้ำอ้อยฉันขวดแก้วแล้วชีวิตจะดีดีเนี่ย
น้องเอ้ยมืออยู่ดีๆก็เอาไปหมอเขาดูไปลูบคำเนาะ
หมอคนสวย
เชื่อมั่นในตัวเองเลยเนาะ
ชีวิตจะดี
ว่าไปอีกเนาะ ครับ เดี๋ยวหมอดูเขาไม่มีอาชีพเนาะ
ชีวิตดีดี
โอ้ขอบคุณครับ
หมอคนสวย